เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Eufufuai TV และนี่ก็คือเกม Call of Duty Mobile Thailand ก็แฟนๆนี่ได้ร้องขอกันมาเยอะมากบอกอยากได้ Eufufuai คนเดิมกลับมาพี่โบ come back come back นะ <laughs> กลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่โดนสภา Call of Duty Mobile ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องพฤติกรรมเนื้อหาคอนเทนต์ของคลิปนะฮะผมว่าตอนนี้ผมจะไม่สนอะไรสักอย่างแล้ว ผมจะเป็นบักโตไซแล้วครับผมสมุไรไร้นายนะฮะสมุไรพเนจรนะครับผมจะไม่สนอะไรสักอย่างแล้วน่าผมจะทำตามใจตัวเองแล้วนะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมคลิปผมอย่างแบบเพลิดเพลินแบบ ไม่ต้องมาฟังเสียงผมแหกปากแพร่มพูดอะไรไม่รู้ไปเรื่อยทั้งคลิปอะนะ <laughs> แต่ในเมื่อที่มันแบบว่าเฮ้ย ผมเวลาผมไม่แหกปากแล้วยอดวิวมันน้อยนะผมก็แบบอยากจะให้ท่านผู้ชมแบบกลับมาเหมือนเดิมดีกว่านะเอ้ย เอาละฮะ บินไม่ไปถึงเกาะลอยฟ้าก็ใช้ฮอไปแล้วกันนะครับผม อะไรเนี่ย เอาเฮ้ยเพื่อนฮัลโหลสวัสดีครับ ไปด้วยกันบอไอ ไปกับคอยบอนี่ ขึ้นมา เออ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย กูมาเล่นเกม กูไม่ได้มาหาเพื่อนด้วย <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปก่อนลอยฟ้าก่อน วันนี้เราจะไปแบบตัวเปล่านะ เล่นให้เด็กมันดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> จะถือแม่ไม้เบสบอลไปเอาเราจะ drop ไปแค่เกาะ แล้วก็ยา แล้วก็ระเบิดนะ โอ้เกาะลอยฟ้าเงียบมากเลย ไม่มีใครสนใจอะไรเลยเหรอฮะ เฮ้ย ว่าจะโชว์โหดซะหน่อยหวดสักแบบวัยรุ่นอเมริกาสักคิวสองคิวอะนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเราก่อนนะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อ้าวหนีไปซะเหรอ เฮ้ยเพื่อน ฮัลโหลอย่าเพิ่งไป ก็ <coughs> แหกปากเลย ไปไหนอะ เอ้า เอ้า โอ้ยิงไม่หยุดเลย เขียวสักทีดีไหมเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล Get in the car, get in the car, my friend, my friend. Yeah, <laughs> come on. I am my friend and Eufufuai TV. Hey, let's go, go, go.
เร็วเร็วเร็ว สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เอ้ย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 
เอ้ย ไทยแลนด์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 
Thailand Thailand
Thailand.
You and I my friend okay โอ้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 ไอ้สัตว์นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
Thailand. I'm sorry, sorry. I'm sorry.
my friend
I'm sorry.
เฮ้ยยิงขนาดนี้ sorry แม่มึงดิเฮ้ย
Oh, this is it. This is
โอ้โห
Eh, Adre, Adre. Is.
อ๋อโอเคโอเคเอนเดอร์ลิน my friend อ๋อไอ้เหี้ยนี่มึงกวนตีนกูเหรอสัตว์ไอ้ มึงนี่โอ้โห ยิงคนไม่มีปืนอีก ไอ้เด็กเวน มึงนี่มาจากเกมดินน้ำมันใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยมันตามมาเฮ้ยมันตามมาว่ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะมึงเดี๋ยวหวดด้วยไม้เบสบอลเลยโอ้ยใครอีกวะเนี่ย ไปแล้วขอรถไปก่อนโอ้ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> ใครครับเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว ตีรถกลับมาขอพุ่งชนไอ้เด็กเวรนี่แม่งแป๊บหนึ่ง <laughs> มับ เฉียดไปนิดเดียวงั้นลงไปคุยกันล่ามะม่วงแน่เฮ้ย <laughs> ไปละขอให้เจอมึงแล้วกันนะท้ายเกมเนี่ย <laughs> จะหวดให้หน้าแหกเลย เอาล่ะเดี๋ยวมันต้องมีคนมาถามกูแน่ว่าพี่ skin รถพี่ทำไมสวยไปเอามาจากไหนมาก็เอามาจากกิจกรรมกล่องของแอดเลอร์นะผมสูบไปแค่30กล่องเคยบอกไปแล้วนะครับผมได้เลยสวยมากนี่ <laughs> เอาล่ะมีใครให้เล่นด้วยบ้างครับเนี่ยโอ้ เอ้า งงเลย <laughs> กูก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะเพิ่งเปิด map เนี่ยเอ้ยมันเหยียบโดนจังหวะพอดีเลยแล้วใครมายิงกันหลังต้นไม้เนี่ยฮะ ขอสัก มับละกัน <laughs> แล้วนี่ใครเนี่ยไอ้ อ๋อคนมีของ <laughs> เขาไม่กลัว10 ล้อเฮ้ยแกใช้10นั้นไปแล้วนะที่จะกางโลเนี่ยอันนี้เป็นตาของข้าบ้างละอยู่ไหน อย่าหนีนะมับหน่อย <laughs> ไอ้เรื่องขับรถ10 ล้อนี่ไว้ใจข้าได้เลยน้อง <laughs> บอกเลยว่า <coughs> บอกเลยว่ากินไปหลายศพแล้วนะ โอ้มีสโนว์บอร์ดด้วย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ทิ้งของเราบอกว่าเราจะไม่ใช้ปืนนะ มีอะไรเหลืออีกเปล่าวะ โอ้ไม่มีแล้วนี่โอเคไป โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกับผมไหม เล่นด้วยกันนะ My friend my friend get in the car ฮัลโหลยิง <laughs> แน่จริงเข้ามา นี่จะหวดให้หน้าแหกเลยที่ดู <laughs> โอ้ปล่อยหมาไม่อยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอเคครับผมถ้าอยากได้ตัวละครกันโซแบบผมแล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกระดาษ lucky draw นะครับเขา comeback กลับมาให้สุ่มครับผมเริ่มต้นไปแค่ 20 CP นะครับส่วนผมได้ไปแล้วนะนอกนั้นผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้อะไรลองสุ่มเล่นดูแล้วกันนะครับผมสัก 20 CP ดูดิขออยากได้ไม้เบสบอลนะมันสวยดีโอ้ได้กระเป๋าซะงั้นเลยว่ะซาน <laughs> เอาอีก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 50 CP นะครับผมดูที่ว่าจะได้อะไร มับเขาให้ติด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 โอ้โหได้ร่มนะครับผมเอาละเหลือ 23 CP เอาไปทำอะไรดีเนาะ อ๋อหลังจากที่เหลือ 23 CP แล้วก็เอามาสุ่มกระดานใหม่นะบอกเลยว่าเปรี้ยงเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> ก็เลยว่าแต้มบุญที่สะสมมาเอามาลงกับกระดานนี้ไปหมดเลยเฮ้ยขอเป็นกระดานโกสหรือว่ากล่องอื่นไม่ได้เลยไงวะโอ้โหกระดานนิสโตนี่ผม เหมาไปแบบโอ้หมดไป 4,000 CP ยังนิ่งอยู่เลยยังไม่ออกสักตัวนะ <laughs> นั่งรออยู่เงียบๆคนเดียวจนเหลือ2คนสุดท้ายนะผมเอาละ จังหวะนี้ เจอแล้วตัวแล้วครับผมเดี๋ยวจะเอาไม้เบสบอลเนี่ยหวดให้ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยคอยดูนะโอ้ ปล่อยหมาด้วยนะต้องหาที่สูงอยู่แล้วโอ้โอ้เจ้าของยิงหลังอีก <laughs> เดี๋ยว <laughs> ขอหาจังหวะก่อนนะครับผม อยู่ตรงนี้ดีไหมอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวก่อนเลือดเหลือ90เดี๋ยวขอไปปั๊มยาก่อนนะครับผมโอ้สุนัขก็ไล่อีกนะฮะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เอาละ ขึ้นบนนี่ดีไหมเอ้ยขึ้นได้ไหมโอ้ยหมาอะไรไอ้เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นคุยกันก่อนฮัลโหลโอ้โหกัดไม่หยุดเลยตัวเดียวเองเหี้ยหลบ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 เดี๋ยวปิดประตูปิดประตู จะออกไม่ได้ไอ้เหี้ยใครประตูเข้ามาอีกหมาอะไรวะเนี่ยเปิดประตูเป็นด้วย ไอ้ไม่อยู่แล้วไอ้โอ้โหนี่มานี่อีก2ตัวเฮ้ยเมื่อกี้มึงไม่มาพร้อมกันเลยวะไอ้ เดี๋ยวก่อนขอสูดหายใจลึกเดี๋ยว เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ปล่อยหมามาเพิ่มอีก เฮ้ยอะไรกันนักกันหนานี่กูมาตัวเปล่านะเฮ้ยโอ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เฮ้ยยะมับ
Oh, girl, it's you that I with as the empire Oh God, it's you. I watch TV with as the world caves in.
เอาละครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับรอยยิ้มและความสนุกกลับไปกับคลิปนี้นะผมถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eufufuai TV ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ